ชาบูราคาน่ารักเสิร์ฟเนื้อแบบชุ่มฉ่ำพร้อมน้ำซุปให้เลือกถึง 3 แบบโดยไม่ต้อง add เงินเพิ่ม จัดเต็มทั้งสายเนื้อลูกชิ้นของกินเล่นและไอติมแบบไม่อั้น ใครที่กำลังมองหาร้านชาบูราคาคุ้มๆย่านหทัยราษฎร์บอกไว้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ
Cheat Day.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cheat Day กับ EP ที่ 23 วันนี้เราจะพาไปตะลุยร้านชาบูย่านหทัยราษฎร์ที่มีแต่คนแนะนำกันปากต่อปากไม่หยุดนั่นก็คือร้าน ShabuBomb ค่ะ ร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ติดกับริมถนนเลย เพราะฉะนั้นหาไม่ยากแน่นอนที่จอดเยอะมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องแย่งกันค่ะ ร้านนี้นะคะเขาเขียนป้ายติดไว้แบบนี้เลยว่าเริ่มต้นที่ราคา 219 บาทเท่านั้น แต่เราได้ยินมาว่าที่ร้านเนี่ยเขามีเนื้อด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมาลองดูว่าถ้าทั้งหมดแล้วรวมเนื้อรวมน้ำเบ็ดเสร็จจะอยู่ในราคาเท่าไหร่แล้วคุ้มจริงไหม ตอนเติ้ลไปถึงเนี่ยร้านเพิ่งเปิดได้สักพักเดียวเองค่ะ น่าจะประมาณเที่ยงกว่าๆ คนก็คือเยอะมาก แค่แบบเพิ่งเปิดร้านคนก็คือแน่นร้านแล้ว เราก็ไปแบบหิวๆแต่ก็ต้องรอค่ะแต่ว่าจริงๆยังไงก็รอไม่นานค่ะ ซึ่งตอนที่รอเนี่ยพนักงานเขาก็จะขอเบอร์โทรเราไว้เผื่อเราจะออกไปเดินเล่นที่ไหนก่อนเนี่ยเขาก็จะโทรมาบอกเราตอนเวลาใกล้ถึงอีกทีหนึ่งค่ะ พอเรามาถึงโต๊ะเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเซตอุปกรณ์เอาไว้ให้เฉพาะตัวแต่ละคนแบบนี้เลย แก้วพร้อมตะเกียบจานคือเป็นของใครของมันน่ารักมากค่ะ แล้วก็เราก็สามารถสั่งอาหารได้เลยด้วย QR code นะคะ ในส่วนของสายเนื้อเนี่ยเขาจะมีเนื้อแองกัสให้บวกเพิ่มอีกแค่ 19 บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเนื้อห้ามพลาดกับร้านนี้เลย เพราะว่าคุ้มสุดๆ สำหรับวันนี้เรามากัน 3 คนค่ะ รวมน้ำ refill รวมเนื้อและรวม VAT ทั้งหลายแล้วเนี่ยก็ตกอยู่แค่คนละ 296 บาทเอง ราคานี้ทานได้ทั้งหมด 90 นาทีจุกๆไปเลยค่ะ มีทั้งเนื้อ ซีฟู้ด อาหารกินเล่น น้ำซุปให้เลือกได้ 3 แบบ และนี่ค่ะคือน้ำซุปที่เราเลือกมาก็จะมีน้ำดำ น้ำใส แล้วก็ซุปหม่าล่าแน่นอนค่ะ อันนี้คือไม่ต้องบวกเพิ่มใดๆนะคะ ตัวหม่าล่าเราสามารถสั่งได้เลยเขารวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์หมดแล้ว แล้วนี่ก็เป็นอาหารเซตแรกที่เราเลือกมา ก็ยังจะเห็นได้ว่ามีทั้งซีฟู้ด อย่างเช่นพวกปลา แล้วก็แมงกะพรุน หอยแมงภู่เนี่ยก็คือเลือกเอาได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีเนื้อด้วยนะคะ ที่สำคัญพระเอกของงานนี้ก็จะเสิร์ฟมาแบบถาดยาวๆแบบนี้เลย ตอนเห็นถาดเสิร์ฟตอนแรกตกใจมาก คิดว่าแบบโอ๊ยเราจะกินหมดไหมเนี่ย แต่จริงๆก็คือมันก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ พอดีเขาก็เหมือนวางเนื้อแผ่ๆเอาไว้มันชิ้นใหญ่อยู่ จริงๆเราก็รูดแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคว้าวๆให้ได้ถ่ายรูปกันเพลินๆตอนเปิดโต๊ะได้เลยค่ะ แต่เติ้ลต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าเขาจะไม่ได้เสิร์ฟด้วยตัวถาดยาวตัวนี้ทุกครั้งที่เรากดไปเยอะๆนะคะ ก็เข้าใจค่ะบางทีมันอาจจะเวียนไปหลายๆโต๊ะมันอาจจะมาไม่ทันเรา ก็แนะนำว่าใครที่อยากถ่ายรูปเก๋ๆเนี่ยก็รีบถ่ายตั้งแต่เขามาเสิร์ฟตอนเปิดโต๊ะเอาไว้ก่อนเลยเยอะๆนะคะ จะให้อธิบายว่าตรงนี้มีเนื้ออะไรบ้างก็คือมองไม่ออกเลยรู้แต่ว่าอร่อยทุกอันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกวงน้องมีความอร่อยมากเหมือนเป็นปลาหมึกเกาหลีอะค่ะ ถึงจะแช่แข็งแต่ก็ชุ่มฉ่ำตอนเอาไปกินเป็นชาบู และนี่ก็กุ้งของเขาไซส์ก็ไม่ได้เล็กจิ๋วหลิวนะ แนะนำว่าให้สั่งมาทีละเยอะๆลวกแล้วก็แกะทีเดียวทานคู่กับน้ำจิ้มหม่าล่าก็คือเด็ด อันนี้คือตัวชุดผักของเขาหน้าตาดูดีมากเสิร์ฟมาในชุดเหมือนชุดสุกี้ เราก็จัดทุกอย่างลงหม้อไปเลยค่ะ ที่สำคัญของเรานะคะก็คือน้องเนื้อค่ะ น้องเนื้อนี่ก็คือจุ่มนิดเดียวเอาแค่พอสุก ไม่ต้องให้สุกมากเกินนะคะ เดี๋ยวจะเหนียว รสชาติน้องก็คือสดอร่อยมากบอกเลย ที่เห็นคีบไปคีบมานี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็คือลืมตอกไข่ค่ะกะว่าจะกินคู่กับไข่ฟินๆ อีกจุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขามีน้ำจิ้มให้เลือกเยอะมากถึง 6 แบบทั้งน้ำจิ้มงาหอมมัน น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บจี๊ดพอนสึน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มหม่าล่า และน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ ซึ่งนอกจากนี้เรายังสามารถปรุงได้ตามใจชอบเนรมิตรสชาติได้ดั่งใจอย่างที่เราอยากได้ได้เลยค่ะ The best สำหรับเติ้ลเนี่ยขอยกให้น้ำจิ้มพอนสึที่ไม่ว่ากินกับซีฟู้ดตัวไหนก็อร่อย เนื้อก็อร่อยอร่อยไปหมด บวกเข้ากับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาที่มีความแซ่บถึงใจค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าไม่แซ่บก็คือจัดพริกพูนๆตรงด้านหน้าได้เลยค่ะ ที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งของร้านก็คือเขามีผักชีต้นหอมเนี่ยให้เราตักมาเพิ่มได้เผื่อบางคนเนี่ยเป็นคนติดทานน้ำจิ้มแต่ว่าชอบกินพวกผักชีค่ะหรือว่าต้นหอมปนด้วยอ่ะอย่างต้นก็ชอบนะคะ ก็คือดีมาก นอกจากตรงส่วนนี้แล้วด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีพวกน้ำมะนาวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลให้เราปรุงเพิ่มได้ด้วยค่ะ อันนี้รู้สึกว่าเป็นร้านที่ใส่ใจรายละเอียดในเรื่องของรสชาติมากๆว่าคนไทยเป็นคนชอบปรุง ถึงจะเป็นจุดเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่สามารถเรียกลูกค้าให้กลับมากินซ้ำได้ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกร้านนะคะ ที่จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ตัวเครื่องปรุงเอาไว้พร้อมได้ขนาดนี้ มาเริ่มสตาร์ทที่ส่วนของกินเล่นกันค่ะ ก็จะมีพวกซาลาเปา มีหลายไส้อยู่นะคะ แล้วก็ขนมจีบค่ะ ขนมจีบเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นขนมจีบหมู อร่อยดีค่ะ ซาลาเปาเนี่ยแค่ชิมๆพอเป็นพิธีนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะจุกไป ถึงแม้ว่าเมนูของกินเล่นเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเขาอาจจะมีไม่เยอะมาก เพราะว่าร้านเขาก็เป็นร้านเล็กๆในราคาแบบนี้ด้วย แต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยรสชาติดีเลยค่ะ ไม่ได้แบบด้อยแต่อย่างใด เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของพวกเรา3คนก็เลยจะค่อยๆตักไปชิมทีละเล็กทีละน้อยค่ะซาลาเปาก็ไม่ได้เยอะอะไรค่ะ ก็คนละชิ้น2ชิ้นแบบ ชิมๆหลายๆไส้เอาแบบนี้ แต่เห็นไหมคะ ขนาดตัวขนมจีบเขายังลูกใหญ่เลย เพราะฉะนั้นอย่าเผลอตักเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะจุกแล้วจะไม่คุ้มกับบรรดาชาบูที่เราตักมาอีก ของทอดๆก็มีนะคะเหล่าสาวกเด็กอ้วนไม่ต้องน้อยใจไปเขาไม่ได้ทิ้งเราค่ะ เขามีตัวปอเปี๊ยะเนื้อวัวค่ะ แล้วก็เกี๊ยวหมูทอดเอาไว้ให้เราแบบจุกๆ ตักเอาได้เลย ตัวปอเปี๊ยะเนื้อวัวนี่น่าสนใจมาก รสชาติเขาก็อร่อยดีค่ะ ถึงจะแปลกๆไปนิดนึงสำหรับเรา เพราะว่าเราไม่ค่อยกินปอเปี๊ยะเนื้อวัวเท่าไหร่ แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายค่ะ แล้วก็นักเก็ตเนี่ยอยู่ข้างๆ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวว่าเฮ้ยถ้ามันมีแต่ชาบูเดี๋ยวมันจะเลี่ยนนะ อันนี้ก็คือมีของกินเล่นให้ตัดหลากหลายอยู่ค่ะ ไม่ต้องกลัว แต่ว่าอย่าตักเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะอิ่มขอเตือนอีกทีนึง เพราะว่าแต่ละชิ้นของเขาก็คือชิ้นใหญ่มากค่ะ เห็นซูมแบบนี้คือไม่ได้ซูมใกล้เกินหรืออะไรนะคะ แต่ว่าแต่ละชิ้นของเขามันใหญ่อยู่แล้ว น้ำจิ้มในส่วนของของกินเล่นก็มีแยกเข้าไปอีกค่ะ ตัวจิ๊โฉเนี่ยคือเอาไว้กินคู่กับตัวขนมจีบ จะได้มีความอร่อยมากขึ้นค่ะ แล้วเขาก็มีกระเทียมเตรียมมาให้ด้วย อันนี้ดีมาก แล้วก็มีน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ ตัวเนี้ย feel น้ำจิ้มไก่อะค่ะ เอาไว้กินคู่พวกกับบรรดาเกี๊ยวทอด แล้วก็ปอเปี๊ยะอะไรแบบนี้ ตอนแรกตั้นก็งงว่า เอ๊ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นแต่มันไม่มีลูกชิ้น <laughs> ก็คือเอาไว้กินกับของกินเล่นค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านคร่าวๆที่เราแอบถ่ายมาโดยที่ไม่ติดคนนะคะ จริงๆร้านเขาก็สาขาเนี้ยไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นใครที่อยากพาหลายๆคนไปที่บ้านหรือเพื่อนแก๊งใหญ่ๆเนี่ยแนะนำว่าให้จองล่วงหน้านะคะ และนี่เราก็กลับมาต่อชาบูกันต่อค่ะ ที่พลาดไม่ได้ก็ต้องเป็นลูกชิ้นตัวชีสตัวนี้นะคะ ที่ร้านดังๆเขาก็มีเสิร์ฟกัน ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ มีสั่งให้ได้ไม่อั้นเห็นน้องแซลมอนตรงหน้าไหม นี่เป็นลูกชิ้นปลาอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าอร่อยมาก เจ้าลูกชิ้นตัวนี้ที่สุกี้ร้านดังเขาก็มีเสิร์ฟกันนะคะ ที่ชอบลูกชิ้นอันเนี้ยก็เพราะว่าด้านนอกเขาว่ามันจะเป็นแบบเหมือนปลาแผ่นนะคะ มันจะมีความหนึบๆข้างในก็คือเนื้อแน่นอันนี้อร่อยดีค่ะ เอากินกับน้ำซุปหม่าล่าก็ยิ่งเข้ากัน ทีนี้ขอมาชิมเนื้อโชว์กันบ้าง ปกติแล้วเนี่ยเราเป็นคนชอบกินเนื้อที่เป็นแบบเนื้อสดไม่ชอบแบบที่เขาราดซอสอะไรแบบนี้มา แต่ว่าซอสที่ร้านของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีรสชาติเด่นกระโดดอะไร เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลมากกับการที่ราดมาบนเนื้อ เราก็แค่จุ่มล้างเข้าไปกับบรรดาน้ำซุป3หม้อของเรา กินไปกินมาเนี่ยน้ำซุปที่เติ้ลชอบที่สุดก็คือยกนิ้วให้กับหม่าล่าเลยทั้งที่ปกติไม่ค่อยกิน เพราะว่าน้ำซุปเขาเนี่ยมันไม่ได้เผ็ดจัดๆทำให้รู้สึกชาลิ้นอะไรขนาดนั้นนะคะ มันยังมีความแบบสามารถตักสดได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ทำให้บรรดาเนื้อสัตว์หรือว่าตัวผักของเราเนี่ยมันเผ็ดเกิน ที่ของเติ้ลเวลากินเนื้อก็คือเติ้ลจะจุ่มประมาณ 5-6 ทีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิน10 เพื่อให้เนื้อแค่พอสุกพอยังมีความนุ่มอยู่ แล้วก็อันเนี้ยปกติจะกินคู่กับไข่ใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าล้างลิ้นเราด้วยกัน กินคู่กับน้ำจิ้มก่อน โดยน้ำจิ้มที่เติ้ลเลือกมานะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มงาผสมกับตัวหม่าล่าค่ะ อันนี้อร่อยดีค่ะ แล้วก็เติมผักชีนิดหน่อย เข้ากันเข้ากันสุดๆ ใครที่มีทริคการกินชาบูเนื้อยังไงให้อร่อยเนี่ยลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะคะ เผื่อรอบหน้าจะลองเอาไปทำตามกันบ้าง เพราะว่าไปกินชาบูบ่อยมาก แต่สำหรับใครที่ไม่กินเนื้อนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปเขามีเนื้อหมูเนื้อไก่เมนูซีฟู้ดจัดเต็มลูกชิ้นหลากหลายค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่คุ้ม และอีกอย่างหนึ่งในราคา 200 กว่าบาทเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะที่ให้เลือกได้หลากหลายขนาดนี้ ตัวน้ำซุปอีกอย่างหนึ่งที่เติ้ลชอบก็คือตัวน้ำซุปน้ำดำนะคะ ที่เอาผักใส่อยู่นั้นเพราะว่าลงแป๊บเดียวคือหมด มันก็ไม่ได้มีรสชาติจัดจ้านอะไร แล้วก็มีความหอมๆของตัวน้ำซุปอยู่ มันก็เลยช่วยให้ทานได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ใครที่เป็นสายแซ่บเนี่ยยังไงก็ต้อง love ตัวหม่าล่าแน่นอนบอกไว้เลย นี่แหละค่ะนาทีนี้ก็เป็นการกินกินชิมชิมวนไป เนื้อก็อย่างที่บอกค่ะ จุ่มๆพอให้เนื้อยังมีความชุ่มฉ่ำแดงเล็กน้อยเนี่ยมันก็จะยังนุ่มอยู่เวลาเรากินนะคะ แล้วก็จะมีตับค่ะนี่เติ้ลสั่งมา อันนี้คือทั้งโต๊ะกินอยู่คนเดียว เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูปราบเซียนได้นะคะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยมันจะมีความคาวๆของตัวตับ มันก็เหมือนแบบมันไม่สดแล้ว แต่ที่นี่ก็คือไม่มีค่ะนันนี้ก็จะเป็นเนื้อล็อต2ของเรานะคะ มันก็จะไม่ได้เสิร์ฟมาในถาดใหญ่ๆแล้ว อย่างที่บอกไป ดีนะว่าตอนแรกเติ้ลได้ถ่ายรูปเอาไว้เยอะมากก็เลยแบบยังมีช็อตดีๆเอามาแบ่งให้ลูกบ้านช่องเราได้ดูกันบ้าง อันนี้พาแม่มาด้วยก็เห็นไหมคะว่าผู้ใหญ่เนี่ยกินได้เพลินๆ และอันนี้ก็คือเมนูที่แนะนำว่าทุกคนจะต้องสั่งแบบคูณ2คูณ3ไปเลยกับน้องฟองเต้าหู้ ที่บอกว่าพอเอามากินคู่กับน้ำซุปหม่าล่าเราเข้ากันมากน้องมีความแบบนุ่มๆหนึบๆแล้วก็มีความดูดน้ำซุปเข้าไปมันก็จะอร่อยค่ะเนี่ยตอนที่เราใส่ลงไปในหม้อแล้วน้องจากแห้งๆกรอบๆมันก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้เลย เอามาจิ้มคู่กับน้ำจิ้มงาก็คือ love จากนั้นเราก็ลุกไปตักน้ำกันค่ะหลังจากกินของคาวมาสักพักหนึ่งแล้ว น้ำที่นี่นะคะเป็นราคา refill แล้วมีทั้งเก๊กฮวยชาแล้วก็น้ำอัดลมให้เราเลือกค่ะ แล้วอีกที่สำคัญเขามีเป็นเหมือน Slurpee ตรงนี้ด้วย เป็นตัวลิ้นจี่ปั่นกับตัวพันหรือสับปะรดปั่นนี่แหละเติ้ลจำไม่ได้ละแต่คือน้องก็คือมีความอร่อยสดชื่นดีค่ะ แต่ว่าเขาจะให้มาแค่คนละแก้วนะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะกินปั่นก็ต้องเลือกแค่อย่างเดียวใครอยากจะกินเป็นน้ำแบบกดอย่างนี้ก็ต้องเลือกเอาค่ะ ก็คือกินให้หมดแล้วก็ไปตักใหม่เนาะส่วนใครสายรักสุขภาพไม่ติดน้ำหวานไม่ใช่เด็กอ้วนก็คือนี่ค่ะเขามีคูเวค่ะน้ำเปล่ากดเอาเลย จบๆถ้าใครไปสาขานี้แล้วนะคะ จะรู้ว่าที่ร้านเนี่ยค่อนข้างแคบโดยเฉพาะตรงโซนน้ำตรงเนี้ย ใครที่จะลุกไปตักน้ำเนี่ยก็ใจเย็นๆต่อคิวกันดีๆ แล้วก็อย่าเบียดกันนะคะ ชามะนาวกับองุ่นเคียวโฮตรงนี้ก็ดีนะคะ เผื่อบางคนเนี่ยเบื่อน้ำสไตล์แบบเก๊กฮวยอะไรอย่างงี้ก็ตัดเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะเนื้อค่ะ ที่เขาติดป้ายไว้ตอนแรกแล้วเราไปตักมา แล้วก็นี่ก็จะเป็นเกี๊ยวหมูกับตัวนักเก็ตค่ะ เราก็ชิมๆเล่นๆวนๆไปแบบนี้ คืออย่าไปกินจริงจัง เพราะว่าจุดหมายสำคัญของเราอยู่ที่ชาบูนะคะ ด้านในของน้องเขาก็เป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นเนื้อแล้วก็มีวุ้นเส้นเนื้อแน่นๆด้านในค่ะ ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะคะ บอกเลยของกินเล่นของเขาแต่ละชิ้นแต่ละแบบ อีกอันนึงนะคะที่มาด้วยกันก็คือตัวเกี๊ยวหมู เกี๊ยวหมูของเขาก็คือกรอบอร่อยมาก แล้วก็ไม่ได้เหนียวนะ เหมือนเขาเพิ่งจะทอดเติมอยู่เรื่อยๆอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าของกินเล่นที่นี่จะไม่อร่อยแล้วก็จะเหนียวค้างนะคะ ไม่จ้ะ แล้วไส้เขาก็คือมาจุกๆทุกแบบทุกอย่าง อันนี้การันตี อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่งค้นพบว่าอร่อยมาก เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้กินตัวหม่าล่า นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวเส้นมันหนึบอันนี้ ตอนแรกน้องเขาก็จะมาเป็นแบบเส้นแข็งๆ แห้งๆ เหมือนเส้นอบอะค่ะ แล้วพอเราเอาไปต้มแล้วอะน้องกลับมีความเหนียวหนึบนุ่มอร่อยมาก กินคู่กับน้ำซุปร้อนๆ หรือว่าเอาไปจิ้มกับตัวน้ำจิ้มน้ำมันงาค่ะ อันนี้ก็คือเข้ากันดีสุดๆ เราก็คือกลัวอิ่มก็กลัวนะ แต่ว่าพอความอร่อยของน้องเราก็สั่งมาหลายรอบมาก เอามากินคู่กับเนี่ยค่ะ น้องปลา น้องแซลมอน เราชอบเรียกน้องแซลมอน ก็น้องแบบปั้นมาเป็นตัวๆแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเนื้อข้างในอะค่ะ มันมีความหนุบหนับอร่อยดี เราก็เลยชอบ ก็คือเคี้ยวตุ้ยๆไม่หยุด แล้วด้วยความที่ร้านเขาค่อนข้างเล็กอะค่ะ บางทีพอคนเยอะมันก็เลยอาจจะร้อนหน่อยหน้าคือเมือกมาก แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะรสชาติอาหารดีเราให้อภัย อันนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมค่ะ อย่างที่บอกว่าถึงว่าเราเนี่ยจะกลัวว่าอิ่มเกินก็เถอะ เราก็ยังรู้สึกว่ากินเนื้อทั้งทีมันจะต้องมีข้าว มันจะผิดไปจากนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินข้าวไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ข้าวของเขาก็คืออร่อยมากนะ เอาจริง สามารถเอาตะเกียบคีบได้เลยอ่ะ เอามากินคู่กับเนื้อร้อนๆก็คืออร่อยเข้ากันดีค่ะ นี่เราตักเอาไว้พูนๆรอบๆนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวเส้นมันหนึบไม่รู้สั่งมารอบที่เท่าไหร่แล้วค่ะ แต่ว่าสั่งมารอบนึงเขาอาจจะให้มาไม่เยอะ 2-3 เส้นอะไรแบบนี้ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าแต่ละเส้นของเขามันหนามากอ่ะ ใครที่เป็นคนชอบกินหม่าล่าอยู่แล้วก็คงจะรู้จักน้องเขาเป็นอย่างดีเนาะ แต่ว่าเราอ่ะไม่เคยกินหม่าล่าเลย เราเลยรู้สึกว่าว้าวมากกับตัวนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้กินแล้วก็ติดใจเลย พอกลับมาจากวันนั้นเราก็คือพยายามหาซื้อแล้วก็จะเอามาต้มกินเองอยู่ค่ะ เราก็กินวนไปเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนเลยค่ะ จะบอกว่าพอด้วยความที่เขามีน้ำซุป3แบบเนี่ย3ช่อง มันก็เลยช่วยให้เราเนี่ยไม่เลี่ยนสามารถแบบเหมือนเปลี่ยนรสชาติไปไปมาๆได้ เราก็เลยกินได้เรื่อยๆ ใครที่ชอบกินเนื้อเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะรู้ว่าเนื้อของเขาก็เป็นเนื้อที่ค่อนข้างดีอะค่ะ มันจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยสดมาก เอาไปลวกแล้วคือนุ่มหนึบหนับอร่อยค่ะ เติ้ลก็คือมัวแต่ถ่ายไปกินไปกว่าจะได้แต่ละช็อต ก็คือกินไม่ทันคนอีก2คนที่เหลือบนโต๊ะเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยจริง อันนี้ไม่มีรีวิวไม่มีค่าสปอนอะไรใดๆทั้งสิ้น ที่เห็นถ่ายช็อตได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าช่วงที่เติ้ลไปเนี่ยคนยังไม่ค่อยเยอะเพราะเป็นช่วงที่ร้านเพิ่งเปิดไม่นานอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆดึกๆเนี่ยรับรองว่าคนแน่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าใครๆก็คงพาครอบครัวไปกินอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่าลืมจองล่วงหน้านะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าสาขานี้โต๊ะไม่เยอะแล้วร้านก็ค่อนข้างเล็กอยู่ค่ะ สำหรับพนักงานที่ร้านก็คือน่ารักนะคะ แล้วก็ดูแลดีค่ะ แต่ละอย่างที่เราสั่งไปก็ใช้เวลาไม่นานเลยในการมาเสิร์ฟไม่ได้มีจังหวะรอจนเราบ่นหรืออะไรใดๆ นอกเหนือไปจากเนื้อแล้วหมูสามชั้นของเขาก็ดีไม่แพ้กันค่ะนี่ค่ะแผ่มาเป็นแผ่นยาวๆแบบนี้ ตอนที่เราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องสั่งเพิ่มแน่ๆเลยมันดูบางๆไม่น่าจะอิ่ม แต่ว่าแต่ละชิ้นเขาก็คือบางแต่ยาวมากค่ะ กินคำนึงก็คือแน่นมาก เพราะฉะนั้นก็สั่งพอประมาณ กินไปกินมาช่วงหลังๆ เราก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าสู้ค่ะ ช่วยแก้เลี่ยนได้ดีมาก เติมพริกเติมตัวกระเทียมเพิ่มเข้าไปหน่อยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแซ่บ อย่างที่บอกไปค่ะเนื้อหมูเขาก็ดีไม่แพ้กันนะคะสำหรับระยะเวลาที่ร้านให้มา 90 นาทีนี้บอกเลยว่ายาวนานมากทีเดียว <laughs> เพราะว่าเรากินแบบจุกๆตั้งแต่1ชั่วโมงแรกที่เขาให้มาแล้ว จะบอกว่านี่เป็นชาบูแรกที่รู้สึกว่าคนรอบตัวข้างๆก็คือกินไม่หยุดเลยค่ะ อย่างที่เติ้ลบอกไปอาจจะเป็นเพราะตัวน้ำซุปเนาะ เพราะว่าเขามีให้เลือกหลายน้ำซุปแล้วตัวน้ำจิ้มก็มีหลากหลายด้วยช่วยลดความเลี่ยนทำให้เรากินต่อเนื่องได้ยาวๆอยู่ค่ะ นอกจากเนื้อแองกัสแล้วเขาก็ยังมีเนื้อแบบอื่นๆอีกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อใบพายนะ คือกินไปกินมาไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าอันไหนคือเนื้ออะไร <laughs> เราเป็นคนที่อร่อยไปซะหมดด้วยซะมั้ง แต่เห็นไหมล่ะคะว่าถ่ายไปถ่ายมาต้องหลายช็อตน้ำซุปไม่พองลงเลยเพราะว่าเติมกันอยู่ตลอดเวลา ของก็คือแน่นอยู่ตลอดเวลาคืออะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อหมูสไลด์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบคอน อันนี้แปลกตาดีค่ะ เพราะว่าหลายๆร้านเขาอะไม่ได้ใช้เบคอนแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นแบบสไตล์หมูสามชั้นเฉยๆ แต่ที่นี่คือมีทั้งหมูสามชั้น แล้วก็มีเบคอนแบบจุกๆให้เราเลือกได้เลย พอล็อตหลังๆเนี่ย พอกดสั่งเนื้อแองกัสมันก็จะมาในแบบถาดหน้าตาแบบนี้แล้วค่ะ มันก็จะไม่มีถาดยาวๆให้เราถ่ายรูปสวยๆ อย่างที่บอกไปแล้ว นี่ขนาดต้นกดมาเยอะแล้วนะ เขาก็เหมือนแบบเสิร์ฟเป็นถาดใหญ่แทน ไม่ได้มีถาดยาวให้แล้ว ตอนแรกกะว่าจะมาถ่ายรูปเพิ่มซะหน่อย มาถึงช่วงท้ายของการกินแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มจะไม่ไหวและแน่นเกิน เราก็ยังไม่สามารถ move on จากน้องฟองเต้าหู้ได้เลยค่ะ สั่งมาใส่ในตัวน้ำซุปหม่าล่าไม่หยุดแปลกมาก มันมีความอร่อยแบบแปลกๆที่เราไม่สามารถหนีพ้นทั้งที่ปกติเราเป็นเด็กอ้วนที่ไม่ชอบกินอะไรสไตล์คลีนๆอย่างเต้าหู้เลยค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถปฏิเสธตัวนี้ได้ กินคู่กับน้ำจิ้มงานะคะ อย่าลืมเติมหม่าล่านิดนึง เติมผักชีนิดหน่อยก็คือจบ perfect เลยในตัวนี้ ถ้าถามว่าเธอจ๋าแล้ว200กว่าบาทเนี่ยมีของหวานไหมของหวานเขาก็คือไอติมไปเลยค่ะ ตักเอาอยากกินรสอะไรแบบไหนก็คือมีหลากหลายค่ะ เขามีถ้วยพลาสติกเตรียมไว้ให้ตรงโซนน้ำจิ้มอะค่ะใกล้ๆกัน แล้วก็ตัวข้างๆก็จะมีไอติมเนี่ยไอติมตักอันนี้ แต่ไอติมของเขาไม่ได้แข็งจะต้องใช้กล้ามนะคะ เป็นไอติมแบบนุ่มๆสามารถตักได้เองเลยค่ะคุณผู้หญิง ถึงของหวานเขาจะมีแค่อย่างเดียวแต่ก็เป็นไอติมที่หลากหลายรสให้เลือกนะคะ ที่เต้นชอบเนี่ยจะเป็นตัวสีขาวอันนี้ค่ะ เหมือนจะเป็นมะนาว มีความแบบเปรี้ยวๆเวลากินแล้วสดชื่น ช่วยแก้เลี่ยนได้เยอะสำหรับคนที่กินข้าวมาเยอะนะคะ แล้วก็จะมีตัวขวามือบนสุดอะค่ะ เป็นเหมือนสตรอเบอรี่น้องคนนี้ก็อร่อยเช่นกัน เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะ มีรสชาติให้เลือกหลากหลายแบบนี้ ด้านซ้ายของเขาก็ยังจะมีตัวกาแฟแล้วก็ตัวเป็นเหมือนช็อกโกแลตชิพอยู่ด้วยนะคะ ก็ใครที่ไม่ชอบกินเปรี้ยวๆเนี่ย รสชาติเขาก็มีให้เลือกเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล แล้วเขาก็มีเติมเปิดฝากล่องใหม่แน่นอน ถ้าเกิดว่าของหมด ปากบอกว่าอิ่มแล้ว แต่พอรู้ว่ามีของหวานปุ๊บก็คือตักกันทีคนละ 2-3 ถ้วยไปเลยค่ะ ช่วยไม่ได้เนอะกระเพาะของคาวกับของหวานเนี่ยมันแยกกันทุกครั้งเลยเวลาเราไปกินทีไร อันนี้ค่ะ โชว์ฝีมือการตักไปเองเลยค่ะ เป็นผู้หญิงแรงน้อยก็สามารถตักได้อย่างที่บอกไปไม่มีความแข็งจนต้องใช้นักกล้ามมาตักแต่อย่างใดดูแลตัวเองกันได้แน่นอนค่ะ เด็กๆน้องๆนี่ก็สามารถตักได้นะคะ เพราะว่าน้องเขานุ่มมาก ไอติมเขาดีอยู่นะคะสำหรับบุฟเฟ่ราคานี้โดยเฉพาะพวกไอติมที่เป็นรสชาติผลไม้ค่ะ มันจะมีความหนึบๆแล้วก็เหนียวๆหน่อยๆคือมันจะไม่ได้แบบเป็นเนื้อหนักๆอะไรให้เราตักยากกินยาก อันนี้ก็คือหน้าตาของคนที่ได้กินของหวานค่ะ แฮปปี้สุดๆ ก็เอาละค่ะ กินอิ่มจ่ายเงินเรียบร้อย ราคาเน็ตรวมน้ำของเขานะคะ ปกติจะอยู่ที่ 274 บาทค่ะ รวมแวตแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 296 นั่นแหละค่ะ สำหรับเหล่าลูกบ้านช่อง Little Dream ที่อยากตามรีวิวเติ้ลไปนะคะ ก็ไปกันได้เลยที่ร้าน ShabuBomb สาขาหทัยราษฎร์นะคะ อยู่ติดริมถนนเลยตรงเขตคลองสามวา Cheat Day วันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย